สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการใช้ปฏิทินปีปัจจุบันสำรวจวันสำคัญต่างๆนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ปฏิทินนะคะที่คุณครูนำมาให้ ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนจะต้องมีปฏิทินอยู่ที่บ้านของนักเรียนด้วยนะคะ เรามาดูเดือนมกราคมนะคะ มี สามสิบเอ็ด วัน วันแรกของปีก็คือวันเสาร์นะคะ สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคม จะเป็นวันเด็กนะคะ ก็คือวันที่แปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสี่ ใช้ปฏิทินปีปัจจุบันสำรวจว่าวันสำคัญต่างๆ ที่กำหนดให้ ตรงกับวัน วันที่และเดือนอะไร นักเรียนจะต้องมีปฏิทินปีปัจจุบันนะคะ มาดูวันสำคัญวันแรกนะคะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกันกับวันเสาร์ที่หนึ่งเดือนมกราคม นักเรียนก็เขียนลงไป วันเด็กแห่งชาตินะคะ วันเด็กแห่งชาติเขาจะนับเป็นเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะ ตรงกับวันเสาร์วันที่แปดนะคะ เดือนมกราคม นักเรียนก็เขียนลงไป ส่วนวันสำคัญวันอื่นๆ อย่างเช่นวันปิยมหาราช วันแรงงาน วันรัฐธรรมนูญ วันสงกรานต์ วันวิสาขบูชา วันพืชมงคล วันลอยกระทง และวันสิ้นปีนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดปฏิทินนะคะ แล้วตอบคำถามลงไป เดี๋ยวเรามาดูการบ้านวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ